ทุกคนทุกคนเราเราเปิดลิฟต์อยู่มาเดี๋ยวทุกคนจะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพี่จะวาดคริสต์มาสนะเดี๋ยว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 พี่จะวาดต้นคริสต์มาสนะ สั่งให้ให้ทุกคนคีย์แบบนี้นะเดี๋ยวจะใช้ไหมครับ แต่ สีพี่กำลังเขียนอยู่นี่
ขอโทษนะครับที่พี่พูดเสียงดังนะ
มันเป็นแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวพี่ก็จะเขียนแบบวงกลมนะ นี่แบบนี้นะทุกคนหรือจะตกประดับแบบนี้นี่ หรือจะเขียนแบบนี้ นี่ทุกคนเนี่ยเห็นไหม ทุกคนต้องวาดดาวนะแต่ถ้าวาดดาวไม่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็จะสอนวาดนะ
ต้นคริสต์มาสใช่ไหม
เนี่ยต้องให้ทุกคนเขียนแบบนี้ ก็จะเขียนแบบนี้แล้วก็เขียนแบบนั้น
พี่ขอโทษนะที่พี่พูดนะโอเคไหมครับ
แล้วก็เขียนแบบนี้แค่นี้ได้แล้วทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตาม
แล้วแล้ว
กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
แล้วพี่ก็จะเขียนเป็นแบบแบบ
ไม่เอาบอกว่าไม่พูด
แล้วพี่ก็จะเขียนแบบนี้นะแบบถุงเท้านะ แบบถุงเท้านี่นี่ แล้วพี่ก็จะลืมอะไรไปพี่ลืมอะไรไปหมวกคริสต์มาสนะทุกคน นี่หมวกคริสต์มาสแบบนี้นะทุกคนนี่ นี่ให้ทุกคนวาดแบบนี้นะนี่เห็นไหม แต่พี่วาดใหญ่เกินไปเดี๋ยวพี่ก็จะวาดน้อยๆนะ ต่อไปก็จะเป็นวงกลมแบบนี้อีกแล้ว แต่จะเป็นลูกเล็กๆนะมีแบบนี้ ทุกคนเริ่มสวยขึ้นไหมครับทุกคน
ก็สวยนะครับผม
ทุกคนมาเป็นแบบนี้ ต่อไปพี่ก็จะมาวาดรูปดาวนะ รูปดาวมาให้ รูปดาวพี่สอนแล้วนี่นี่ เออ พี่วาดผิดเดี๋ยวพี่ก็จะลบก่อนนี่ทุกคนพี่เขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็จะตกแต่งอะไรอีกหน่อยนี่
เสียงมันจะไปเข้าของน้องเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
ชึบ
น้องน่าจะไม่ว่าเพราะน้องขอโทษแล้ว
ต่อมันก็จะเป็นแบบรูปแบบแบบนี้นะต่อไปก็จะเป็นรูปใหญ่ๆนะนี่รูปใหญ่ๆแบบนี้ แต่มันเป็นรูปแบบนี้นะ แต่แต่ทุกคนก็จะเขียนแบบนี้นะพี่ แต่พี่แต่พี่พี่ก็จะเงียบๆนะ แต่พี่ก็จะพูดต่อ นี่เป็นรูปเล็กๆนะทุกคน เป็นรูปหัวใจแล้วอีกแล้วพี่ก็มีรูปสุดท้าย นั่นก็คือรูปอะไรทุกคน พูดออกมานะทุกคนนั่นก็คือ นั่นก็จะเป็นรูปดาวเหมือนเดิมนะทุกคน นี่รูปร่างมันเขียนแบบนี้นะทุกคน นี่ แต่ถ้าทุกคนยังไม่รู้อีกครั้งเดี๋ยวพี่ก็จะสอนนี่แบบนี้ ขีดแบบนี้ เออ แล้วทุกคนก็จะเขียนแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เหลือเหลืออีกอันสุดท้ายนะทุกคน นั่นก็คลิกแบบนี้ นี่ทุกคนมันเป็นแบบนี้นะทุกคน เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม เห็นทุกคนเห็นตรงนี้ไหมนี่นี่ ถ้าทุกคนไม่เห็น คอมเมนต์บอกค่ะว่ามันเขียนยังไง ต่อไปก็จะเป็นรูปถุงเท้า แล้วก็จะเสร็จแล้วเหลืออีกเหลืออีกสองหน้าเหลืออีกสองอัน แล้วพี่ก็จะมาวาดของขวัญกันเลย มาเริ่มกันเลย ของขวัญ น่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็จะให้แล้วงั้นงั้นพี่ก็จะขอปิดคลิปก่อนนะทุกคนพี่เขียนวงเท่านี้แล้วพี่ก็จะเขียนอีกครั้งนะทุกคน งั้นพี่ก็จะลงสีแบบ เงียบๆมากเลยไม่ให้ไม่ให้น้องรู้ว่าพี่ระบายสีอะไรอยู่ มาเดี๋ยวพี่ก็จะวาดแล้วพี่ก็จะทำมันทุกคนพี่ได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวพี่ก็พี่ลืมอะไรไปพี่ลืมเขียนแบบนี้เดี๋ยวพี่ก็จะเขียนนะ